สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ วัดสาขาวัดมาบจันทร์นะครับที่จังหวัด โคราชนะครับอำเภอปากช่องนะครับ วัดป่าอัครวัฒน์วินัยนะครับ หรือที่จะมีชื่อว่า วัดป่าโพธิธรรมบรรพต นะครับเนื่องจากภูมิประเทศแถวนี้ก็จะเป็นเขานะครับ ก็เป็นชื่อโพธิธรรมบรรพตนะครับ วันนี้จะพามาดูอาคารปฏิบัติธรรม นะครับที่หลวงพ่อท่านได้มีดำริ ให้มีการจัดสร้างขึ้นนะครับเพื่อรองรับ สำหรับ นะครับผู้ที่จะมาปฏิบัติธรรม นะฮะจำนวนจากใกล้ไกลนะฮะจากภายในประเทศต่างประเทศ จำนวนมากที่จะมีมาปฏิบัติธรรมนะครับมีการ ให้ พระเถระท่านมาอบรมนะครับญาติโยมในการปฏิบัติกรรมฐานนะครับ เราก็ได้ก่อสร้างมาแล้ว นะครับ เป็นเวลา หลายปีอยู่นะครับแล้วก็งานก็คืบหน้าได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันก็จะถ่ายวิดีโอภาพบรรยากาศหน้างานความคืบหน้านะครับเพราะว่าหลายๆท่านก็ อาจจะ ไม่ได้มาที่นี่บ่อยนะครับอาจจะอยู่ไกลนะครับ ก็พามาชมนะครับ ตอนนี้งานก่อสร้างก็ในส่วนโครงสร้างก็เรียกว่าแทบจะแล้วเสร็จแล้วนะครับ จะเข้าสู่ของงานนะครับ ตกแต่ง นะครับภายในและ นะครับซึ่งก็นาน น่าได้รวดเร็วนะครับ ปัจจัยที่ญาติโยมทำร่วมทำบุญมากับหลวงพ่อนะครับตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้น มากๆแล้วนะครับ ชั้นหนึ่งนะครับปัจจุบันก็เอาไว้เก็บวัสดุก่อสร้างนะครับ อนาคตก็จะเป็นพวกโรงครัวอะไรต่างๆนานานะครับ เราพามาดูชั้นสองชั้นสามนะฮะชั้นสี่ซึ่งจะเป็นชั้นที่ไว้สำหรับเป็นห้องพักสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ พามาดูนะครับปัจจุบันก็ภายใน ชั้นห้องพักนะครับก็แต่ละห้องนะครับก็ได้มีการปูกระเบื้องมีการ นะฮะติดตั้งวงกบ ติด นะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างเป็นห้องพักนะครับ ห้องน้ำก็ได้มีการปูกระเบื้องต่างๆนานา นะครับมีการกรุ งานอินทีเรียนะครับทำระเบียง เดินงานระบบไฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกไม่นานงานก็คืบหน้าอย่าง ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นรูปเป็นร่างนะครับ มีห้องพักจำนวนมากเพื่อรองรับ นะฮะผู้ปฏิบัติธรรม ในอนาคตนะครับ เราขึ้นไปต่อนะครับที่ชั้นถัดไป ชั้นถัดไปก็จะเป็นลักษณะใกล้เคียงกันนะครับเป็นที่พัก นะครับอาจจะเป็นแบ่งเป็นโซนผู้ชายผู้หญิง นะครับ นะครับงานก็เรียบร้อยนะครับ งานระบบต่างๆงานกุฝ้านะครับช่วงนี้งานกุฝ้า นะครับเรียบร้อยดีนะครับ ชั้นถัดไป นะครับ งานที่นี่ก็ ทีมช่างก็ทำการด้วยความปราณีตนะครับแล้วก็มี วิศวกรมีพระอาจารย์ตุ๋ย ท่านมาควบคุมการก่อสร้าง ดูความประณีตของการก่อสร้างอยู่ เสมอนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาชั้นสุดท้าย ก็จะเป็นชั้นหอปฏิบัติธรรมนะครับ ซึ่งด้านบนนี้ก็จะมีวิวที่สวยงามมาก นะครับ เราพามาดูกันในตัวอาคารภายในก่อน นะครับ โทษนะครับแป๊บนึงนะครับ เรามาอยู่ที่ชั้นบนสุดนะครับ ตอนนี้ก็งานหลังคา งานต่างๆก็เรียบร้อยแล้วนะครับพอควร ก็เหลือพวกงานฝ้า นะครับ งานติดโคมไฟต่างๆนะครับชั้นบนนี้ก็ถือว่ามีความโอโถง สวยงามแล้วก็เหมาะที่จะสำหรับ คณะมาปฏิบัติธรรมนะครับมีการอบรมพระกรรมฐานกัน นะครับ มาข้างหน้านี้ก็จะเป็น ส่วนของอาสนะสงฆ์ แล้วก็แท่นพระประธานนะครับ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวของหลังคา นะครับ เรียบร้อยดีนะครับ เตรียมขึ้นโครงฝ้านะครับ นี่จะพามาดูวิวนะครับ วิวที่นี่ดีมากนะครับจากภายตรงอาคาร นะครับถ้าเรามองวิวไปด้านนี้ ก็จะเป็น หลังเขานะครับ แล้วก็จะเป็นตัววัดป่าอัครวัฒน์เองนะครับส่วนบนที่เป็นส่วนที่ พระสงฆ์ท่าน ใช้อยู่นะครับแล้วก็ศาลาหอฉันต่างๆนะครับห้องครัวก็จะอยู่โซนนี้ นะครับ ถ้าเราหันออกมาวิวนี้นะครับ ลอกระเบียงของตัวชั้นปฏิบัติธรรมนี่ก็จะเป็นวิว ของบรรยากาศของปากช่องนะครับ มีวิวทิวเขา นะครับสัปปายะนะครับ อากาศถ่ายเทดีมากนะครับ ไซต์แรงงานก่อสร้างนะครับ โอเค โอ้บรรยากาศดีมากจริงๆนะครับ
สองสี่แปด อะไรนะ สองสี่แปด
นะครับก็อีกไม่นานก็จะเป็น กฐินฤดูกฐินแล้วนะครับ นะครับก็โปรดติดตามนะครับในช่วงของ กฐินให้เรามาร่วมบุญกันนะครับ อีกไม่นานอาคารหลังนี้ก็สำเร็จบริบูรณ์นะครับด้วยแรงปัจจัย กำลังทรัพย์กำลังศรัทธานะฮะ แล้วก็ทีมงานที่เหนื่อยในการที่จะออก สร้างอาคารนี้ให้สำเร็จขึ้น ในส่วนของพระของโยมของวิศวะนะครับ นะครับ ขอบคุณครับ